ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ขว้างตะวันไม่พ้นคอ พูดเอาหล่อกันทั้งนั้น สสพรรคก้าวไกล ไม่เข้าใจจริงหรือว่าการแสดงออกนั้นมีขอบเขตที่จำกัด จริงอยู่ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกในสิ่งที่ตัวเองคิด แต่ใช่ว่าจะสามารถแสดงออกได้โดยเสรีในทุกเรื่องที่คิด กรณีตะวันทะลุวัง สร้างคอนเทนต์ป่วนขบวนเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อหวังผลทางการเมืองไม่ใช่เรื่องที่คนปกติเขาทำกันสสพรรคก้าวไกลทั้งพรรคก็คงไม่มีใครทำกัน แต่ตะวันทะลุวังทำ แค่นี้ก็สามารถอธิบายได้แล้วว่าการแสดงออกของตะวันทะลุวังนั้นเกินขอบเขตไปมาก คนมีตำแหน่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ต้องมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้ง อย่างชัยธวัฒน์ตุลาธน แยกแยะไม่ถูกเชียวหรือว่าการแสดงออกเพื่อด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ สิ่งที่ผู้นำฝ่ายค้านสื่อสารออกมาเมื่อวันเสาร์ ได้สะท้อนให้เห็นถึงวิธีการคิดว่าแทบไม่ต่างไปจากตะวันทะลุวังแม้แต่น้อย จะต่างก็เพียงสถานะทางสังคมเท่านั้น ในกรณีกลุ่มทะลุวังผมเข้าใจดีถึงความคับข้องใจที่พวกเขาแสดงออก แต่ขณะเดียวกัน ผมเชื่อว่าพวกเราทราบดีว่า เนื้อหาสาระกับวิธีการแสดงออก เป็นสองสิ่งที่สำคัญควบคู่กัน การเลือกวิธีแสดงออกแบบใดแบบหนึ่ง ย่อมมีทั้งฝ่ายที่พอใจไม่พอใจเข้าใจไม่เข้าใจ จึงพึงพิจารณาว่าการแสดงออกทางการเมืองเช่นนี้ สามารถถ่ายทอดความรู้สึกและเหตุผลภายในใจไปยังประชาชนกลุ่มอื่นในสังคม ให้รับรู้และเข้าใจเหตุผลที่แท้จริง ของผู้แสดงออกได้หรือไม่ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าวิธีการที่แต่ละคนแต่ละฝ่ายเลือกใช้คืออะไร เส้นที่เราต้องไม่ข้ามไป คือการใช้ความรุนแรงตอบโต้ หรือเจตนาทำลายล้างคนที่คิดไม่เหมือนตนให้หมดไปจากสังคม การกระทำของกลุ่มสปปส.ที่สยามพารากอนในวันนี้ จึงเป็นสิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง อ่านกี่เที่ยวก็เห็นว่าชัยธวัฒน์โพสต์เพื่อตำหนิกลุ่มสปปส.ว่าใช้ความรุนแรง ด้วยความเข้าอกเข้าใจกลุ่มทะลุวัง ฉะนั้น กลุ่มทะลุวังมีความคับแค้นใจอะไร ถึงต้องนำประเด็นขบวนเสด็จไปโจมตีในโซเชียล ชัยธวัฒน์เข้าใจดี และการโพสต์ที่มิได้ตำหนิตะวันทะลุวังแม้แต่คำเดียว จึงไม่ต่างไปจากการให้ท้ายแต่อย่างใด การที่ชัยธวัฒน์จะตำหนิผู้อื่นว่าปลุกระดมสร้างความเกลียดชัง จนนำมาสู่การใช้ความรุนแรง ได้โปรดพิจารณาสิ่งที่พรรคก้าวไกล คณะก้าวหน้าทำมาโดยตลอดเสียก่อน เพราะตะวันทะลุวัง คือผลิตผลของพรรคก้าวไกล คณะก้าวหน้านั่นเอง การแสดงออกของตะวันทะลุวัง และพรรคพวก เป็นผลมาจากการปลุกระดมสร้างความเกลียดชัง เพราะเป็นการแสดงออกเชิงปฏิปักษ์ และต้องการทำลายสถาบันมากกว่าการแสดงออก เพื่อนำเสนอแนวคิดที่แตกต่าง และที่รังสิมันต์โรมออกมาปฏิเสธ คนที่เชื่อคงจะมีเพียงคนกันเองและด้อมส้มเท่านั้น ผมยืนยันว่าเราไม่ได้ไปอยู่เบื้องหลังใคร และใครก็ไม่มาอยู่เบื้องหลังเรา พรรคก้าวไกลก็คือพรรคก้าวไกล ที่ทำหน้าที่โดยมีจุดยืนในเรื่องของสิทธิมนุษยชน เราเชื่อในศักยภาพในการแสดงออก ส่วนเมื่อเขาแสดงออกไปแล้ว จะมีคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะแสดงความคิดเห็นได้ แต่จุดยืนของพรรคก้าวไกล คือเราไม่เห็นด้วยกับความรุนแรง ในการแสดงออกแบบนั้นคือการสร้างสังคมแห่งความหวาดกลัว เรามีบทเรียนมาแล้ว และไม่ได้ทำให้สังคมไทยดีขึ้นมาเลยแม้แต่น้อย รังสิมันต์รู้ใช่หรือไม่ว่าการแสดงออกของตะวันทะลุวังนั้น มีคนไม่เห็นด้วยจำนวนมากมายมหาศาล นี่มันไม่ใช่เรื่องการโชว์ศักยภาพ ในการแสดงออกในเรื่องทั่วๆไป ที่อาจมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แล้วค่อยหาข้อสรุปร่วมกัน แต่เป็นการสร้างคอนเทนต์โจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ มันไม่ใช่สิทธิในการแสดงออก ฉะนั้น คำพูดของชัยธวัฒน์และรังสิมันต์ ยิ่งยืนยันในสิ่งที่มาที่ไปของตะวันทะลุวังได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ปากบอกยึดหลักมนุษยชนที่ถูกต้อง แต่ให้ท้ายการแสดงออกด้วยการคุกคามผู้อื่น พรรคก้าวไกลต้องระวัง จะเป็นตัวการจุดชนวนจากน้ำผึ้งหยดเดียว กลายเป็นสงครามกลางเมืองขนาดใหญ่ได้ในอนาคต หยุดใช้เด็กเป็นเครื่องมือได้แล้ว ก็ถามตรงๆ ในเมื่อชัยธวัฒน์และรังสิมันต์ไม่ตำหนิตะวันทะลุวังเลย ทั้งคู่ลองไปขัดขวางขบวนเสด็จบ้างจะเอาไหม ก็คงไม่ทำ เพราะรู้ดีถึงผลกระทบที่จะตามมา แต่ก็ไม่คิดตำหนิตะวันทะลุวัง กลับโยนไปทางสปปส.ว่าเป็นฝ่ายสร้างความรุนแรง แน่นอนครับ ความรุนแรงไม่มีใครอยากจะให้เกิด ยกเว้นคนที่อยากให้เกิดเพื่อใช้ประโยชน์จากความรุนแรง ลองหันไปมองรอบๆสิครับ มีใครภาคภูมิใจกับการกระทำของตะวันทะลุวังบ้าง นอกจากพรรคก้าวไกลแล้ว ยังมีใครบ้างที่ไม่ตำหนิตะวันทะลุวัง มีคนบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวา ไม่ใช่เลยครับ มันเป็นเรื่องของคนอัปยศถ่อยเถื่อน กับคนที่เขาดำเนินชีวิตไปตามกรอบของกฎหมาย เมื่อคนอัปยศสร้างความโกรธให้แก่ผู้คนในสังคม ผลมันจึงออกมาอย่างที่เห็นกัน ฉะนั้นหยุดเสีย พรรคก้าวไกลมีแนวคิดกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไร คนเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง การจุดชนวนความขัดแย้งจากเรื่องละเอียดอ่อน เช่นกรณีที่ตะวันทะลุวังทำลงไปนั้น พรรคก้าวไกลต้องตระหนักให้ได้ว่า มันสามารถลุกลามกลายเป็นวิกฤตการเมืองได้ การแสดงออกด้วยการไม่เห็นด้วยกับตะวันทะลุวังนั้น ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนายร้อยจปร.สมาชิกวุฒิสภา พรรคการเมืองหลายพรรคยกเว้นพรรคก้าวไกล คือการส่งสัญญาณให้เลิกกระทำการอัปยศนั้นเสีย ไม่มีใครบอกว่าพรรคก้าวไกลอยู่เบื้องหลังตะวันทะลุวังครับ เพราะส่วนใหญ่เห็นประจักษ์ด้วยสายตาแล้วว่า พรรคก้าวไกลอยู่เบื้องหน้า และออกนอกหน้าปกป้องกลุ่มทะลุวัง และบรรดานักเคลื่อนไหว3นิ้วมาโดยตลอด ฉะนั้น จะสกัดอย่างไร ไม่มีทางพ้น ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty